ส่วนอัญมณีแต่เมื่อกี้ไอ้ปะการังสีชมพูนะครับมันก็จะไล่แพงสุดคือสีแดง
ชมพู
สีแดงเนี่ยเม็ดหนึ่งเนี่ยคุณหมอมีอาจารย์ซื้อให้คุณหมอเนี่ย
เป็นแสนเลยเม็ดแค่นี้
เม็ดนิดเดียว
แสนหนึ่ง
เม็ดนิดเดียวอันนี้จะ ใหญ่หน่อยก็คือลงมาก็เป็นสีชมพูแล้วก็เป็นสีขาว ตอนหลังเขาไม่ให้เขาเขาห้ามห้ามเก็บแล้วครับมันก็เลยแพง
เออเขาห้ามแล้ว แพงมาก
มัน มันเหมือนเพชรอ่ะมัน
แต่อันนี้คือตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะ
มันผลิตไม่ได้แหละ
ใช่มันผลิตไม่ได้แล้วใช่
เออเพราะฉะนั้นก็ ก็มีเก็บทีนี้ก็คุณหมอเจอที่ท่านอาจารย์เขียนไว้ใช่ไหมก็ไปเช็ค
ไปเช็คของแล้วยังยังมีอยู่ค่ะ
มีอยู่ประมาณสักสาม สามสิบชิ้นประมาณสามสิบกว่าชิ้นนะครับใครอยากได้เก็บไว้ก็ลองไปดูแล้วกันเนาะในห้อง
สามสิบชิ้นใช่ สีสวยด้วยนะคะ
ในห้องใช่
พิงพิง
สีชมพูสีขาวจริงมันจะมี กลางๆคือสีส้มคนละอย่างกับกับมุกเจ้าสมุทรนะมุกเจ้าสมุทรนั้นเป็นเปลือก
เปลือกหอยแต่อันเนี้ยเป็นปะการัง
หอย อ่าอันนี้เป็นปะการังนะครับ แล้วก็ที่อย่างที่บ้านภูเขาจะมีสีแดงแต่อันนั้นมันนั้นเป็นคอรัลอีกแบบหนึ่ง
เป็นต้นเลย
เออเป็นต้น นี่แหละ เห็นส่วนใหญ่บางครั้งเขาจะเอาสีขาวไปย้อมสีแดง เพื่อให้มันได้ราคาแพง อืม ก็เนี่ยไอ้อัญมณีเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ได้เรียนรู้ถ้าไม่ได้เข้าใจมันก็จะสับสน เหมือนอย่างเวลาเราเห็นที่เขาขายที่ที่เบตหรือว่าที่จีนที่มันเป็นแดงๆที่เอามาแกะเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหมเราก็จะคิดว่ามันเป็นปะการังตอนแรกป๋าคิดว่ามันเป็นปะการัง มันไม่ใช่มันคือจูซา มันคือไอ้ผงที่เราเอาไปทำอาถรรพ์น่ะ ผงแดงๆเขาเรียกชาติ
อ่าชาติ
เออ มันจะมีสารประหลอด
อ๋อใช่เป็นแดงแดง
เขา เออแดงๆเขาก็จะเอาไปแกะเป็นพวกเครื่องหมายมงคลอะไรพวกเนี้ยเออเหมือนกัน หรืออย่างอ่ะเดี๋ยวมาดูเนี่ยอย่างนี้สร้อยเจ็ดจักระนะ จริงๆนี่สอนไปเป็นนานแล้วเพราะว่าสมัยก่อนเนี้ย จะเห็นเนี่ยเวลามานั่งเรียนเนี่ยห้อยเป็นหลวงจีนเลยนะห้อยกันยาวเลย เพราะว่ามันเม็ดใหญ่ใช่ไหมพอร้อยแปดเนี่ยถ้าใส่ใส่ใส่แล้วไม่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 ทบเนี่ยถึงสะดือ เออบางทีบางคนเขาเอาไปใส่สะพายชิงเฉียงนะก็แล้วแต่ใช้ได้หลายอย่างนะครับ ก็ตามความหมายมันนะก็คือมีเจ็ดอัญมณีเจ็ดสีนะครับ ก็เขาเรียงลำดับตามสีของจักระนะป่าให้ให้ เดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันเรื่องจักระดีกว่า มีหนังสือท่านอาจารย์เขียนไว้นะครับแล้วก็ มีวิธีฝึกนะครับคือโยคะแห่งเต๋าถ้าพวกเราอยากฝึกนะครับ ส่วนเรื่องจักระเนี่ยทั่วๆไปเขาก็จะมีสอนฝรั่งอะไรเขามีสอนแต่เขาไม่มีวิธีฝึก วิธีฝึกแบบที่ท่านอาจารย์สอนเนี่ยเป็นวิธีฝึกแบบอาถรรพ์เต๋า มันจะทำให้เราเข้าใจได้ไวขึ้นแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วขึ้น งั้นวันนี้เดี๋ยวเราพูดถึงอัญมณีเจ็ดจักระป๋า เอา intro ไปให้เบื้องต้นก่อนนะอย่างอันแรกเนี่ยนะครับ เป็นกุณฑลินีที่พวกเรารู้จักใช่ไหมจักระที่หนึ่งอยู่ตรงก้นกบเนี่ยนะครับ อาจารย์บอกว่าเป็นนิวเคลียร์เป็นพลังงานนิวเคลียร์ของมนุษย์นะครับเป็น จักระที่เป็นศูนย์กลางของชีวิตถ้าเปิดได้ก็ทำให้เรามีพลัง เหนือธรรมชาติได้ยกน้ำหนักมีแรงเยอะอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นพื้นฐานที่ฝึก น่าสนเหมือนกันเป็นธาตุดิน นะครับ อ่าเป็นสีแดง อ่าเป็นสีแดงแต่ว่าธาตุเป็นธาตุดินนะครับตัวจักระที่หนึ่งเป็นธาตุดินสีแดง จริงๆอัญมณีที่เกี่ยวข้องมีเยอะมากนะครับแต่ว่าเลือกใช้โทนที่เป็นสีแดงมากที่สุดนะครับ อย่างของสร้อยที่ท่านอาจารย์เลือกเนี่ยจักระที่หนึ่งที่เป็นสีแดงอาจารย์เลือกเป็นคาร์เนเลียนมาให้ นะครับเป็นหินแห่งคำอวยพร ทำให้พบแต่ความสุข ช่วยบำบัดปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดในการขับถ่ายการย่อยอาหาร นะครับ จริงๆเนี่ยสีแดงเนี่ยรวมไปจนถึงหยกแดงแจสเปอร์ทับทิมได้หมดเลยนะ ส่วนจักระที่สองสีอะไรสีส้ม อ่า แปลกไหมเป็นธาตุน้ำ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับธาตุห้าธาตุนะแต่แรกปากก็งงปากก็ไม่เข้าใจแต่ว่าจักระที่สองเนี่ยเกี่ยวกับธาตุน้ำ นะเป็นพลังทางเพศ มันอยู่ตรงบริเวณไตอ่ะ มันเลยเป็นธาตุน้ำ เอออยู่ตรงตรงตันเถียน ก็เป็นพวกพลอยสีแดงทับทิมอัมพัน นะ อ่า บุษราคำ แต่ที่ท่านอาจารย์เลือกใช้ในในสร้อยเจ็ดจักระเนี่ย เป็น เป็นแคลไซต์สีส้ม นะครับทำให้จิตใจสงบขจัดความกังวลสร้างความมั่นใจ เป็นหินเป็นหินแห่งสติปัญญาและความเปลี่ยนแปลง นำพามาซึ่งความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวย อีกคุณสมบัติหนึ่งของแคลไซต์นะครับที่ท่านอาจารย์ใช้เนี่ยเพราะว่ามันทำให้สื่อกับพลังจักรวาลได้ นั้นเวลาท่านอาจารย์ทำค่ายกลจักรวาลทำค่ายกลล้างพลังทั้งหลายเนี่ยก็มักจะใช้แคลไซต์เป็นองค์ประกอบ แคลไซต์มีหลายสีนะ แต่ว่าที่ที่ท่านอาจารย์เลือกอัญมณีเจ็ดจักระนี่เป็นสีส้ม จักระที่สามนะเป็นธาตุไฟ สีเหลือง สมดุลของ อ่าเป็น ตำแหน่งที่ให้ความร้อนเป็นพลังงานความร้อนในร่างกาย การดูดซึมสารอาหารนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับสมองซีกซ้าย นะครับทีนี้อัญมณีที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือ แร่ที่ ที่มีสีเหลืองนะครับเช่นบุษราคัมนะ แคลไซต์สีน้ำผึ้งอำพัน tiger eye สีน้ำตาล เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ก็เลือกเอา tiger eye มาให้นะครับ มีพลังดึงดูดความมั่งคั่งโชคลาภ มีพลังความเป็นผู้นำ ช่วยในการตัดสิน ที่เด็ดขาดกล้าหาญ ปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ทำให้มีสมาธิดี ตัดสินใจสู่สิ่งใหม่ๆ เนี่ยภาษาของอาถรรพ์เขาจะเรียกว่าคดไม้สัก tiger eye นะ อ่ะจักระที่สี่ สีเขียวกับชมพูธาตุอะไร แล้วถูกไหม แล้วไม่ถูกธาตุอากาศ <laughs> ไปไม่เป็นเลย มีด้วยธาตุอากาศใช่ไหม เพราะฉะนั้นในเจ็ดจักระเนี่ยมันเป็นธาตุแต่ว่ามันไม่ใช่ธาตุห้าธาตุที่เราเข้าใจ อ่ามันคือมันคือธาตุลมนั่นแหละมันคือดินน้ำลมไฟ รวมเป็นเป็นเป็นร่างกายอ่ะ นะ แล้วมันจะมีแค่สี่จักระนะที่มีธาตุนอกนั้นไม่มีธาตุละ อ่าเพราะฉะนั้นเป็นสีเขียวอัญมณีที่มีสีเขียวนะหรือสีชมพูก็ได้ ก็ในสร้อยเจตกะเนี่ยใช้มาลาไคต์นะครับ มาลาไคต์เป็นหินแห่งการค้าเป็นหินแห่งพ่อค้านะครับ ความมั่งคั่ง นะส่วนคุณสมบัติอื่นก็ปกป้องคุ้มครองเสริมความรักความสัมพันธ์ ช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน ในการติดเชื้อต่างๆทำให้เกิดความมั่นใจ จักระที่ห้าสีฟ้าแล้วก็น้ำเงิน ไม่มีธาตุนะ พยายามหาอยู่อ่านหลายรอบเอ๊ะทำไมอาจารย์ลืมเขียนว่ามันธาตุอะไรวะ อ่ะทีนี้พอเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินก็เป็น turquoise อัญมณีนะ aquamarine lazulite lapis lazuli agate พลอยน้ำเงิน เขาเรียกไพลินใช่ไหมสีน้ำเงิน อ่าอ่า ใน สร้อยเจ็ดจักระอาจารย์ใช้ turquoise นะครับ เป็นหินแห่งพลังอำนาจความสำเร็จความมีโชค ช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจข้อ ทำให้พูดเก่ง แล้วก็ สื่อสารกับคนทั่วไปได้ดี ก็อยู่ที่บริเวณหลุมคอใช่ พวกนักร้องพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดชอบ turquoise พี่เบิร์ดจะใส่อัญมณีที่เป็น turquoise ต้องเรียกป้า นะอ่ะจักระที่หกสีคราม นะครับพลอยสีสีสีม่วง sodalite นะครับก็คือน้ำเงินขาวนะหินสีน้ำเงินฟลูออไรต์ แร่สีฟ้าไพลิน lapis lazuli sapphire เยอะแยะหมดเลยสีดำโอปอก็ใช้ได้นะ แต่ในสร้อยเจ็ดจักระถ้าอาจารย์เลือกเอา sodalite Sodalite ช่วยลบล้างความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับ ช่วยรักษาความผิดปกติที่ลำคอและกล่องเสียง ทำให้มีความฝันความนึกคิดที่กลายเป็นจริง นะพวกจินตนาการเก่งๆนะทีนี้เป็นเกร็ดให้พวกเราดูระหว่าง sodalite กับ lapis lazuli สีเหมือนกันเลย คือถ้าคนไม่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 ชำนาญเรื่องอัญมณีถ้ามองเห็นวางเนี่ย ส่วนใหญ่จะคิดว่ามันคือ lapis นะครับแต่ sodalite มันจะเป็นมีเกล็ดสีขาวมีมีสีขาว lapis ก็มีสีขาว ที่แตกต่างกันคือ lapis มี วาววาวของความที่มีแร่โลหะ มันจะมีสีเงินเทาๆอยู่ แต่ sodalite ไม่มี sodalite มันจะเป็นสีขาวจริงๆเนื้อโลหะไอ้เนื้อเนื้ออัญมณีมันคนละเนื้อนะ อันนี้ก็เหมือนกันตอนที่ไปกับอาจารย์ถึงรู้เหมือนกันเพราะว่าไปเดินแล้วเห็นอะไรสีน้ำเงินกูว่า lapis หมดเลยใช่ไหม เออ อันนี้ก็ lapis โอ้ อ๋อ คนขายที่เขาเขา เขาเป็นคนดูแลท่านจะบอกอ๋อนี่ไม่ใช่คุณหลอน อันนี้เป็น sodalite มันถูกกว่ากันเยอะ lapis แพงกว่า แล้วก็มันไม่มีชิ้นใหญ่ๆบางทีเวลาเขาเอามาแกะอะไรที่ชิ้นใหญ่ๆส่วนใหญ่มันจะเป็น มีแนวโน้มว่ามันจะเป็นโซดาไลท์มากกว่า อ่ะสุดท้ายจักระที่เจ็ดสีม่วงนะครับ amethyst agate เพชร selenite เนี่ยที่ที่เราเอาไปที่ป๋าบอกว่า เป็นตัวล้างพลังเนี่ย ก็อยู่ในกลุ่มของอัญมณีที่กระตุ้นจักระที่เจ็ดนะครับไข่มุก ก็อาจารย์ก็ใช้ตัวเอกนะครับก็คือ amethyst ช่วยบำบัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ส่งเสริมการนอนหลับที่ดีเพิ่มสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นเส้นเดียวได้ครบเลย นะแต่ว่ามันจะไม่ลงตัวร้อยแปดนะมันจะมีอยู่สามเม็ดหลังเนี่ยที่มันเขาก็จะเรียงวนไปเรื่อยๆแหละมันจบร้อยแปดที่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้น ก็เป็นหนึ่งในในในประคำที่ควรจะมีนะสมมุติถ้าเราจะฝึกหรือว่า เราจะให้พลังกับจักระทั้งเจ็ดเนี่ยมันก็ใส่เส้นเดียวมันก็จะรักษา ทั้งทั้งเจ็ดจักระเลย นะครับ นะอ่ะเมื่อกี้ที่ป๋าป๋าลืมไปนะอย่างจักระที่สี่เนี่ยก็เกี่ยวกับจักระแห่งหัวใจนะ อยู่ตรงบริเวณหลุมหัวใจจักระที่ห้าก็เกี่ยวกับเรื่อง การพูดนะครับคำพูด นะมันก็จะรวมไปจนถึงพวก ศิลปะทั้งหลายนะไม่ว่าจะเขียนวรรณกรรม เขียนนิยาย ร้องเพลงเป็นศิลปินพวกนี้นี่คือจักระที่ที่ ที่ห้านะส่วนจักระที่หกเนี่ย จะเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันแล้วก็ระบบต่อมไร้ท่อทั้งหมดนะครับ ส่วนจักระที่เจ็ดก็สมดุลทางสมองแล้วก็การเชื่อมต่อของจิตวิญญาณเพราะว่ามันอยู่ที่กระหม่อม นะมันก็จะเชื่อมไปที่ฟ้า ฝึกได้ อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นตัวเด็ดเหมือนกันนะครับ ก็คือสร้อยเฮมาไทต์หรือว่าฮีมาไทต์นะ อันนี้โดยโดยปกติเนี่ยแนะนำว่าคนสูงอายุแล้วควรมีติดตัวไว้ หนุ่มๆยังไม่เท่าไหร่แล้วแต่สูงอายุนะควรมีติดตัวไว้ไม่ว่าจะเป็นข้อมือหรือว่าเป็นเป็นเป็นสร้อยคอเหมือนท่านอาจารย์อ่ะเวลาท่านอาจารย์ไม่รู้สึกไม่สบายท่านอาจารย์จะห้อย ถ้าวันไหนเราเห็นอาจารย์ห้อยฮีมาไทต์มาเนี่ยแสดงว่าวันนั้นอาจารย์รู้สึกว่า ไม่ค่อยสบายหรือว่าไม่มีแรงไม่มีกำลังนะครับ ฮีมาไทต์เนี่ยจะช่วยการไหลเวียนของเลือดและหัวใจนะครับทำให้มีพละกำลัง ช่วยสลายพลังงานลบ นะอ่าปกป้องคุ้มครอง เสริมความกล้าหาญ มีคุณสมบัติทางจิตวิญญาณ ในการปรับสภาพจิตใจให้หนักแน่น <coughs> ใช้ได้หมดเลย <coughs> มีเขามีทั้งสองแบบมั้งมีทั้งเป็นข้อมือ ใช่ไหม แล้วก็มีทั้งเป็นสร้อยนะครับก็อันเนี้ยติดไว้ได้อย่างป๋าเนี่ยสูงอายุแล้วก็เอาไว้ใต้หมอน ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่บางทีใส่แล้วนอนแล้วพันคอ <laughs> เอาซุกไว้ใต้หมอน ก็นอนหนุนเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ช่วยในการการขจัดโรค เนี่ย แล้วก็ถ้าเป็นเกร็ดในเรื่องของอาถรรพ์ใช่ไหมที่เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อสายมูเนี่ย ฮิมาไทต์เนี่ยมันจะถูก ที่เราเรียกว่าเหล็กไหลทั้งหมดอ่ะเออมันคือตระกูลเฮมาไทต์ นะมันเป็นอัญมณีหรือเป็นแร่ที่ประกอบด้วยโลหะ จริงๆบางสมัยโบราณเขาเรียกเหล็กแดง มันมีมันมี มันสามารถเอาไปสกัดเป็นแร่เหล็กได้นะแต่ว่ามันไม่คุ้มมันมันมีแร่เหล็กน้อย แต่มันจะได้ความมันวาว ของของเนื้ออัญมณีซึ่งเขาก็เอาเอาตัวนี้มาใช้ซึ่งมันมีหลายหลายที่มา หลายที่ค้นพบมันก็เลยทำให้มีความแตกต่างกัน บางที่เนี่ยมันก็จะมีเหลือบ ที่อาจารย์เรียกว่าเหล็กไหลงอกเจ็ดสีมันก็จะมีเหลือบเหมือนสีลุ้งเลยอ่า นั่นก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่ว่าโดยองค์ประกอบของมันเนี่ยรวมๆมันก็คือมาจากเฮมาไทต์ ก็คือที่เราใช้กันทั่วๆไป นะก็มีอันนี้ก็เป็นสร้อยนะก็ พกไว้หรือว่าติดตัวไว้นะครับบางทีอาจารย์ไม่อยู่ก็ให้พลังตัวเองแทน อ่ะเดี๋ยวไปเบรกก่อนเนาะแล้วก็มาเรียนต่อเรื่องฮวงจุ้ยร้านค้า อ่ะข้างหลังมีแจกันจำหน่ายนะแจกันที่ท่านอาจารย์เลือกไว้เป็นตัวอย่างหรือว่าที่ท่านอาจารย์เอาไว้ใช้ นะ